ดินเล่นช้อปปิ้งกับน้องหมาสุดที่รักพร้อมจับอาบน้ำทำสปาโอโซนที่ร้านเพ็ทคลับโฮมโปรสาขาฟิวเจอร์พาร์ครังสิตวันว่างๆ สบายๆ แบบนี้ขอพาลูกออกมาเดินเล่นช้อปปิ้งสักหน่อย พอวางลงให้เดินเองแล้วนะ ก็คือ happy เวอร์อยากรู้อยากเห็นอยากกินนู่นกินนี่ไปหมด ตอนนี้นางก็คือเดินทั่วร้านเหมือนเคยเดินมา10รอบแล้วอะแอบมาตอนไหนพูดสิ
หลัง
จากที่ช็อปกันแบบเพลินๆไปแล้ว เราก็เหลือบไปเห็นบริการสปาโอโซนของร้าน เอาจริงเพิ่งรู้ว่าร้านขายของสัตว์เลี้ยงอะเดี๋ยวนี้เขามีบริการอาบน้ำโอโซนในตัวแล้ว ว่าแล้วก็ไม่รอช้าต้องลองแล้วหนึ่ง ก่อนอื่นก็จะต้องพาน้องไปชั่งน้ำหนักตัวแล้วก็เข้าไปอาบน้ำกันเลย ก็จะเริ่มตั้งแต่แปรงฟันอาบน้ำบีบต่อมก้นชำระล้างสิ่งสกปรกรวมถึงนวดขมับให้แบบฟินๆอีกด้วย อาบน้ำเสร็จแล้วเช็ดตัวเป่าขนพร้อมออกทำสวยกันต่อ วันนี้สีไหมจะได้ทั้งทาโลชั่นบำรุง ตัดเล็บไถอุ้งไถท้องและฉีดน้ำหอมตบท้าย ข้อดีสำหรับการทำสปาโอโซนให้น้องหมาน้องแมวคือ จะช่วยฆ่าเชื้อแบคทีเรียได้ถึง 99%ล้างสารเคมีตกค้างได้มากถึง 80%ช่วยยับยั้งการเกิดกลิ่นตัว ได้เส้นขนที่นุ่มลื่นปลอดภัยไม่ระคายเคืองผิว แค่ใช้บริการโอโซนที่ร้าน ลูกๆของเราก็จะได้ทั้งการไถท้อง ไถเท้า ไถก้น และการบีบต่อมก้น แล้วก็แปรงฟันด้วย การันตีโดยช่างมืออาชีพที่ทางเพ็ทคลับคัดสรรมาอย่างดี โดยผลิตภัณฑ์ที่ใช้ทั้งหมดเมื่อกี้ก็คือจะเป็นของแบรนด์โปรด เผื่อใครที่ใช้บริการแล้วถูกใจ หรือสำหรับเพื่อนๆที่อยากลองเอาไปให้ลูกๆที่บ้านใช้ ก็สามารถซื้อที่ร้านได้เลยนะ เรายังมีอาหารกระต่ายแฮมสเตอร์ ปลา เม่น เต่า หอยทาก หรือแม้กระทั่งนมของนาก เอาให้แบบครบกันไปเลยจ้า ทุกคนสามารถพาน้องหมาน้องแมวมาเดินเล่นพร้อมกับเราได้เลยนะ นอกจากนี้ที่ร้านเพ็ทคลับก็ยังมีบริการ day care คอยช่วยดูแลสัตว์เลี้ยงตอนที่เราเดินช้อปปิ้งกันอีกด้วย ต่อไปเนี้ยเวลาจะออกจากบ้านอ่ะ ก็เอามาด้วยไม่ต้องปล่อยให้น้องอยู่บ้านคนเดียวแบบเหงาๆอีกแล้วสิทธิพิเศษเพิ่มเติมสำหรับเพื่อนๆที่เห็นคลิปนี้
สิท
รับฟรีสปาโอโซนอัปเกรดแต่วันนี้ถึงวันที่
ต้อง
31 ตุลาคมเท่านั้น